สวัสดีครับผม ลุงเขียวครับ มื้อนี้ก็ สิมาใส่เบ็ดคือเก่า สิมาใส่นี่แหละเพอหลังจากฝนตกไปบ่งานกะ โอ้ตกแห้งครับตกอยู่สองสามมื้อ มื้อนี้ก็สิมาใส่เบ็ด หลังจากใส่เหยื่อฮวกคือได้ผลอยู่ซั่นเด้ บัดนี้มื้อนี้ก็คือจากมาใส่ก็ไปหาฮวกบ่ได้ดอกมื้อนี้ แต่ว่าเบ็ดก็บ่หลายก็ซ้ำเก่าสามสิบหลังคือเก่า ใส่สามสิบหลังครับ นี่เบ็ดสามสิบหลังแก่ไว้ นี่ได้แต่ก็สามสิบหลัง แต่ว่า เงี้ยก็บ่ได้หยังนี่ เงี้ยกบหน่อยเขียดหน่อย นี่ นี่แหละครับ นี่ กบหน่อยเขียดหน่อย แกมกันไปเสียบ <laughs> กระตัวบ่ใหญ่ อืม ไปขายกับเขาเจ้าขายว่าซ้ำนี่ตัวละบาทพุ่นเด้นี่ อืมเนี่ยลุงเขียวกับไปเอามาไปใส่เบ็ด น้ำกัน ก็ ใส่กับแต่ว่ากับกันชัดว่าใช้กับยาวากันเพราะว่าลุงเขียวก็ได้ตัวนี้ล่ะ นี่ครับผม ก็ขอบคุณ ผู้สนับสนุนผู้ที่ซื้อให้ เพราะว่าก็เป็นร้านหมิงแอร์ อยู่ชลบุรี เป็นซื้อแล้วเป็นส่งมาให้ลุงเขียวว่าให้ติดหน้าเอิกพะนะ เออเป็นส่งมาว่าติดหน้าเอิกใส่กล่องติดหน้าเอิกเวลายางพะนะว่าไปผู้เดียว ประเด็นว่าลุงไปกับเนี้ยไปผู้เดียวหรือว่าไปหลายๆคนกับทีมงานจังซี่ก็เฮาไปถือ เฮาก็ใส่ติดหน้าเอิก นี่ใส่ออกโทรศัพท์ใส่นี่ โทรศัพท์ใส่แล้วก็ยางมันก็สิบ่สั่นนะครับผม เดี๋ยวผมมาเอามัน หันอ้อมๆจังซี่ล่ะเป็นไดล่ะ อืมใส่เข้าไป แล้วก็จะโทรศัพท์ใส่ดี ก็ขอบคุณหลายๆ เพิ่นก็ส่งมาให้ ครับผมส่งมาให้ลุงเขียวใส่ก็ส่งมาหลาย มื้อละ ทีมื้อนี้ก็เลยมาเพิ่นให้เพิ่นบอกให้เพิ่นนำขอบคุณหลายๆเอาไปใส่เบ็ดนำกันกับลุงเขียวครับผม โอ้ไปไกลกันสิมา ที่เก่าไม้เดิมครับผม ไม้นี่ก็เคยมาใส่แล้วละ คือจัง ไข่อยู่ มาใส่ก็ได้ เบิ่งนำกันกับผมนี่ นี่ล่ะลุงเขียวสิใส่อันนี้ละ ตัวมันใหญ่ครับผม ครับพี่น้อง ครับ เห็นไปลอยดอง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 อยู่นี่ล่ะ นี่ครับผม ไม่เลยครับ มันสมานบ่ ใส่เงียกบหน่อย ครับดีดน้ำเป้ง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  อ๋อ ไปน้ำกันเรื่อยๆครับผม ครับ ใส่ตะเวนแหน่จักหน่อย ยังเสียยามไปกินไปปน ใส่คำห้านบ่ได้เอา ไปเรื่อยครับผม อ๋อ ใส่เราลองเลาะเบิ่งจักเถียวกันนะครับผม กวนสิหอนย่ำคำใส่เราเลาะยามมันกันนะสิมีจัก แต้มบ่จะได้เฮ็ด ปิ้งจะได้จี้กินกับเขาวบ่ มี มาจากแต้มบ่ ก็ดีอย่างหนึ่งแต่ว่าบ่เปียง งึบงึบงึบแหม โอ้ว่าบ่เปียงเปียงอยู่ตัว <laughs> ว้ายงึบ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  ครับผม ผลว่าแดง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 ดีอยู่ นี่ยังมาแหบเพิ่น คือเหมือนว่า เอา เบิ่งกันครับผม ครับผม เปียงคือการ ไผว่าบ่เปียง ปั๊บ เพิ่มกันไปเรื่อยครับผม เนี่ยเขียดเนี่ยเขียดเอา อุ้ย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  อุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ หลังเอ้ยมาแล้วแต้มแรกแหกมัน มาแล้วครับ นี่ครับผม ตัวสวยตัวสวย นี่ครับ เนี่ยกบหน่อยเฉียดหน่อยครับผม นี่ตัวสวยตัวงามของตัวงามพี่น้อง อุ้ย เอาได้มาแล้วหนึ่งแต้ม อ้าว แต้มแรกแหกมัน ครับ อ่าอ้าวอ้าว ได้แล้วได้แล้วแต้มหนึ่ง โอ้ย มันก็น่ามันก็จัง ลอยดอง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 ครับผมไปเบิ่มกันเรื่อยๆครับผม แจงกระยานมาสุดแล้วครับผม กะบ่ได้ได้มาแต้มเดียว ได้แต้มเดียวได้แต้มเดียว กะรอเบิ่ง เที่ยวต่อไป เที่ยวตอนแรง ว่าสิมีบ่ กันไปตอนนี้ก็สิไปจี้กินมันก็สิอิ่มบ่ปลาตัวเดียวแต่กินคนเดียวก็สิ จี้กับเจียวน้ำปลาซื้อติ เอาหาตื้อมาดีก่อนเนาะ กะรอเบิ่งเที่ยว แรงอีกเที่ยวนึงครับผม ว่าสิมานบ่ เอาก็รอเบิ่งกันครับผม โอ้ พยายาม เดี๋ยวตัวมากครับผม อืม ครั้งนี้นี่สิมัดตลอดครับผม ยังไม่แหบว่ะ นี่ครับมัดตลอดเลยยังแหบเพิ่นบ่นี่ นี่ก็บ่ฮู้ว่าอิหยัง แหบเพิ่นคือกันครับ <coughs> ขาดเลย อืม ครับผม มันสิได้จักแต้มบ่ ใหญ่มันครับ บางทีมันท่าน เขามาจิตตะกัวเขา ครับผม ไปนำกันเรื่อยๆ สิมีจักแต้มบ่ เอา นี่ครับผม ยามมาแถวนี้ก็คือเก่าครับแถวนี้บ่ได้จักแต้ม เงียเขียดเงียกบหน่อย พอเขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าใส่ ซุมื้อมื้อคืนก็ใส่อยู่เอาหมู่นี่เพราะว่า เอ้า ก็เบิ่งตอนต่อไป คันยามอีกแถวนี้ก็คันบ่ได้ก็ จังว่ากันครับผม อันนี้ยามสองรอบบ่ได้ปลา คอแจดตัวเดียว ก็ไปเบิ่งแถวต่อไป บ่กินก็รอเบิ่งตอนเช้าพู้นละ ท่านผู้ชมก็ได้ เอฟ ซี ทั้งหลายก็ได้ หากินอะไรครึ่งบ่หมานไปทีละแต้มแท้เฮ้อ อืม เพิ่นก็คือยังใส่ขึ้นกับลุงเขียวอยู่นะใส่เบ็ดก็คือจัง ใส่คือกันอยู่นี่นะมันเป็นหยังคือบ่หมาน เอ้า ก็รอเบิ่งเขียวต่อไปครับผม นี่ครับผม ก็สวัสดีตอนเช้าๆเมื่อคืนก็ ยาม เที่ยวซ่องเที่ยวก็บ่มานก็เลย พักผ่อนก่อน มามาสองก็มายาม นี่ครับผมหาเก็บเบ็ดก่อน มันเป็นไง ลองดีคือดึงสิ มีบ่ โอ้ คอน้อย โอ้ ตัวซ้ำนี่ละปลาตัวมันแหบเนี่ยโอ้ย นี่ ขอบังตาเลยเบ็ดจังเลย อ่ะมาหนึ่งแต้มแล้วยังบุษอครับผม เบ็ดจัง เบิ่งกันไปเรื่อยครับ อย่าว่าตัวเว้ย อยู่บ่เนาะโอ้ย เป็นยามเมื่อคืนยามคือบ่ นั่นเนาะ ยามเมื่อคืนยามคือบ่เป็นจังซี่เนาะ เบิ่งแหน่ อยู่บ่ อืม บ่อยู่ดอกเป็นหักปานนี้ โอ้ยบ่อยู่อีหลีโดดอีหลีเบิ่งแหน่ ปาดปลาหยังวะ โอ้ยบ่อยู่บ่อยู่ นี่ครับผมหมุนอุ้ยปุ้ย อย่าไม่เลยครับผม ลังหนึ่งลังบางหันได้มาปกคอหน่อยแล้วก็ลังหนึ่งก็โหลด โหลดไป เอา เอา อยู่อีกวะล่ะหึ นี่แล้วย่ำยามตอนหมดกิน อยู่วะ หึ โอ้ยบ่อยู่อีกแล้วครับ อืม โอ้ย ก็บ่อยู่แล้วป่านนี้เนาะ มันก็โหลดกันได้ยามแต่เมื่อคืนมันก็สัญญามอีกจักนั่นก็แค่นี้เมื่อคืนวานบ่ได้ลุงเขียวเลยบ่ยาม เอ้า ต้องให้ปลาโหลดเบ็ด เกี่ยวหลุมอุ้ม บ่อยู่หลุดนี่สิ พอมันมึนนั่นซ้ำแขนโป้หรือซ้ำดันอยู่ เอ้าไปเรื่อยครับ สองหลังแล้วมื้อนี้ แต่โหลดมานี่ มือสิบ่หมาน เกี่ยวก็เขาลุมอุ้ม ยาม มันกะ เอา เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับผม จะปลาหลุดเบ็ดแท้มือนี่ไหม เป็นจังไดเนาะ หลังนี้คือเป็นจ้องอีก ฮะ หลุดอีกวะ โอ้ย ปลาหลุดไปแท้ ไปเพิ่มกันเรื่อยๆครับ เอา ไปเพิ่มกันเรื่อยๆครับผม ที่จะหลุดกับหลุดว่าจะไปยักตัววะ โอ้ นี่เด้พี่น้อง นี่ครับ เห็นปะ โอ้จัวตาย ตัวงเสียเขาเลือกบ่เหรอ เบ็ดจังเลย สิรุ่นนี้แล้วรุ่นมันหลุดนี่ รุ่นนี้เบ็ดหลุดกับสิรุ่นนี้แหละแต่เพิ่นนี่คือตาย บ่เกี่ยว เอ้า กันบ่ตายก็สิบ่ได้กิน ลุงเขียวก็ได้ หาอยู่หากินเนาะ พี่น้องก็ได้มาหาอยู่หากิน คันบ่ตายก็สิหลุดอีกว่ามั้งเพิ่นนี่ โอ้ หลุดสองลังก็ดิ ตัวสองลังน่ะหลุดมิตร หมุนอุ่ยปุยได้กว่าเขา <laughs> แต่ปลายตัวใหญ่ซะไม่พอจัก อันลังแรกอะกอเขาบอกกันมันเล่นนี่โอ้เพิ่นนั่นสิตัวงามอยู่เบิ่งทรง ไม่เด้ไม่เด้ได้มากันปลาคอน้อย เป็นได โอ้ มีปลาอยู่มีปลาอยู่ มาโอ้ตัวนี้ซีเมนต์ อึ๊บนี่ครับผม ว้ายรุ่นนี้คือ คือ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 รุ่นนี้คือ ครับผม โอ้ เออ บนรุ่นนี้บ่รุ่นมันหลุดนี่ไหม เดี๋ยวสว่ารุ่นนี้เถอะเว้ย เสียดายของว่ะ ไง งามอยู่รุ่นนี้งามอยู่ ตอนเช้า สี่แต้ม ได้ตอนเช้าแต่ได้มาแล้วสี่แต้มครับผม แต่ว่าห้อยหลุดไปนี่ สองสามหลัง ว่าหมึกกันลูกเขียวกับยาม หวานบ่กินได้ยามเถี่ยวเดียวเมื่อคืนนี่ เลยนอนเลย ยามเถี่ยวเดียวแล้วนอนเลยเมื่อคืนนี่หวานบ่กินเบ็ด <laughs> เอา ครับผมใกล้สุดแล้วอีกสองสามหลัง พูดนะ ตอนนี้ตกอีกสติหันหือมือมาอีกแล้ว โอ้ เนี่ยมันยาม หมดกินเบ็ดกับฝ้าวของเมียตัว พ่อของเมียอย่างไรจังมา ดูไปสอง ได้สี่ น้ำบกป่านนี้ว่าน้ำขึ้น เอา นี่ครับหลังสุดท้ายท้ายสุดแล้ว เบ็ดสามสิบหลังครับ นี่ครับผม ผลสรุป เช้านี้ นี่ครับได้มา สาม สี่แต้มตัวนี้ตาย นี่รุ่นมันกินเบ็ดรุ่นมันหลูกับสิลุงเขียวก็ว่ารุ่นนี้ล่ะนี่ คือสิรุ่นใดก็บ่จักคือสิรุ่นน้อยคือสิรุ่นรุ่นใหญ่นี่ก็ได้คือสิรุ่นมันตายนี่ก็ได้ เอา ก็ถือว่าบ่พลาดครับผมได้อยู่ได้กินอยู่ ก็ฝากเป็นใจให้กับลุงเขียวนำ ว่าลุงเขียวสิพาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะ หาหยังให้พี่น้องชม ครับเป็นแรงใจให้นำ อ่า เนี่ย กบหน่อยเขียดหน่อยครับผมบ่พลาด สามสิบหลังก็ได้ซ้ำนี้อยู่เมื่อคืนก็ บ่มาน ก็เลยบ่ยามอีกก็เลยนั่นเลยยุ่งก็หลาย เอา มามา มายามเบ็ดตอนสอนน้ำกันครับลุงเขียวอากาศดีๆครับผม บัดนี้ก็สิลาพี่ลาน้องตัวยามจบแล้วสุดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม พ่อได้อยู่ได้กินครับ